สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำความสะอาดโรงเรียนในท้องถิ่นกันนะครับ วันนี้มีฝนตกด้วยนะครับ อากาศหนาวมาก ลืมกล้องครับวัยรุ่น <laughs> ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ โรงเรียนแห่งนี้เคยเป็นโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กนะครับ ก่อนที่จะโดนยุบไป ทำให้ไม่ค่อยมีใครมาดูแลทำความสะอาดสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับจอดรถมาใบไม้เต็มเลย ข้างในสกปรกมากๆเลยครับ น่าจะไม่มีคนมาทำความสะอาดสักประมาณ 2-3 เดือนได้แล้ว นี่เป็นภาพเศษใบไม้ เศษขยะ ทั้งข้างในและก็ข้างนอกตัวอาคารนะครับ เยอะมาก ไปครับ เริ่มทำการ Big Cleaning กัน ผมจะย่อคลิปวิดีโอให้มันเป็น Time Lapse นะครับ เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันจะนานจนเกินไป ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ กวาดยาวๆ อันนี้ล้นถังแรกแล้วนะครับ ก็เลยต้องไปหาถังขยะมาเพิ่มอีกใบหนึ่ง เศษใบไม้เยอะมากๆเลยครับ ยอมรับว่ากวาดไม่หมด อันนี้ก็จะเป็นหลังที่กวาดเสร็จแล้วนะครับ ทั้งด้านในและก็ด้านนอกตัวอาคาร ดูดีกว่าตอนที่เห็นครั้งแรกเยอะเลยครับ อาจจะไม่ค่อยสะอาด 100% นะครับ เพราะว่าผมทำคนเดียว แต่มันก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันทิ้งร้างไว้อย่างนี้นะครับ ผมเลยอยากจะชวนให้เพื่อนๆมาร่วมทำความสะอาดท้องถิ่นของตนเองกันนะครับ นี่คือเศษใบไม้ที่เรากวาดได้ทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด 3 ถัง เหนื่อยมากเลยครับอาจารย์ นี่ถ้าไม่ได้ A นี่มีเคืองนะครับ <laughs> ล้อเล่นครับ แวะเซลฟี่กันก่อนนะครับ นำบรรยากาศสบายๆหลังโรงเรียนมาให้ได้ชมกันด้วยนะครับ นี่ครับ ก่อนกลับเราก็แวะเซลฟี่กันอีกรูปหนึ่งกับป้ายโรงเรียนนะครับ กลับบ้านกันครับเพื่อนๆ ฝนกำลังจะตกแล้ว นี่ครับ มีสาวๆแวะยิ้มให้ด้วย หากมีส่วนใดของคลิปผิดพลาด ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ